ซื้อที่ดินยังไงไม่ให้ขาดทุน วันนี้จะมาพูดเรื่องที่ดินสปกกันนะครับ ที่ดินสปกซื้อขายได้ไหมใครที่ครอบครองที่ดินสปกได้บ้าง ที่ดินสปกใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ตอบคำถามกันชัดๆเลยนะครับ ตามพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรพศ 2518 ที่ดินสปกซื้อขายไม่ได้นะครับ แต่โอนกรรมสิทธิ์ให้ทายาทได้ เช่นพ่อแม่ลูกหลานพี่น้อง แล้วคนที่ครอบครองที่สปกได้นั้น ต้องเป็นเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรเท่านั้น แล้วการใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรเท่านั้น ไม่ว่าเกษตรกรรมหรือปศุสัตว์ สรุปที่ดินสปกเพื่อเกษตรกรใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้น ซื้อขายไม่ได้ ปล่อยเช่าไม่ได้ ใครที่ซื้อต่ออาจโดนยึดคืนได้ทันที ที่ดินแบบนี้ถ้าซื้อมาจะขาดทุนไหมล่ะ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ เรื่องนี้เป็นข้อควรระวังในการซื้อที่ดินเปล่า อย่าลืมนะครับ อสังหาต้องกำไรตั้งแต่ซื้อ และหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ กับผมนาย MJ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ